ท้าวไซยคำเลาะ หน้าตาอ้ออ จะพาเลาะไป เที่ยวชมในที่ต่างๆมาเด้ออีนางโปรดมาไวๆ ท้าวไซ
ทั้งหมดทั้งมวลที่พิสารเล่ามานี่ เราเห็นความสำคัญ ตั้งแต่เริ่มต้นของการ ยุคเริ่มต้นของปราสาทขอมจนถึงปัจจุบัน แล้วคนปัจจุบันอย่างพวกเราเนี่ยจะเอาประโยชน์ด้านใดบ้างกับปราสาทภูเพ็กครับ
มีประโยชน์อยู่3เรื่องหลักๆนะ ถ้าเป็นท่านที่ อินกับเรื่องของความเชื่อ หรือเขาเรียกคนสายแล้วนะสายมูเขาชอบความเชื่อ อันนี้พิสูจน์มาแล้วครับเมื่อปี 2540 ตอนนั้น หอการค้าสกลนครเอ่ยชื่อก็ได้ครับคือคุณประสาทตรงศิริเป็นประธานหอการค้า ตอนนั้นเนี่ยเกิดเศรษฐกิจตกต่ำเขาเรียกอะไรฟองสบู่แตก ก็เลยต้องการจะให้สินแสเนี่ย มาดูฮวงจุ้ยของเมืองสกล ดูซิว่าเราจะฟื้นฟูเศรษฐกิจของเมืองสกลได้อย่างไร สินแสก็ลงเครื่องมาครับ เอ่ยชื่อได้ครับว่าอาหุยคือคุณ อาหุยเนี่ยเป็นชื่อเล่นนะเป็นเจ้าของร้านแสงอุปกรณ์สกลนครขับรถไปรับสินแสครับ สินแสถามทันทีเพราะว่าสินแสมีคิวบรรยายตอนบ่ายแต่ลงเครื่องนกแอร์ตอนเช้า สินแสถามว่าเมืองเนี้ยมีโบราณสถานที่อยู่ที่สูงสูงเก่าๆเนี่ยมีไหม อาหุยก็บอกมีครับ พาไปปราสาทภูเพ็ก สินแสก็แน่นอนท่านมีอะไรครับหล่อแก้อุปกรณ์ประจำตัวสินแส ท่านเอาหล่อแก้เนี่ยไปจับทิศจับทางจับนั่นจับนี่แล้วเนี่ย ท่านถามเลยครับว่า นอกจากปราสาทภูเพ็กที่อยู่บนภูเขาแล้วเนี่ยยังมีปราสาทขอมหรือโบราณสถานอื่นเนี่ยอยู่อีกไหม มีครับก็พามาพระธาตุนารายณ์เจงเวงซึ่งเป็นปราสาทขอมเหมือนกัน สินแสก็เอาหล่อแก้เนี่ยมาจับทิศจับทางอีก สินแสพูดมาเลยครับว่า เอ๊ะมันเป็นเส้นตรงเดียวกัน ต้องมีอีกแห่งหนึ่ง เพราะว่าโดยหลักสินแสแล้วเนี่ยต้องมีแห่งหนึ่งที่สามอยู่ในน้ำ เพราะว่าเมืองสกลเนี่ยหันหน้าเข้าหาน้ำ หันหลังเข้าหาภูเขา เป็นฮวงจุ้ยของสินแสโดยชัดเจนสินแสบอกว่าจะต้องมีอีกแห่งหนึ่งอยู่ในน้ำ จำได้ว่าเอาเรือของประมงเนี่ยตามหาแต่ด้วยเวลาจำกัดครับลืมนึกถึงเกาะดอนสวรรค์ ก็สินแสก็เลยหมดเวลาซะก่อน ก็ทิ้งกันบ้านนี้ไว้ ต่อมาผมมาเป็นนายกสโมสรโรตารี่ปี 2552 ครับ ก็เลยมาเจออาหุยอาหุยมาเป็นเลขาผม ก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ผมบอกโอ้โห ถ้าผมอยู่สมัยนั้นรู้กันเลย นั่นคือเกาะดอนสวรรค์ครับ ในวันโลกตั้งฉากกระดวงอาทิตย์ หรือปรากฏการณ์วิสุวัตถ้าท่านขึ้นไปยืนที่ภูเพกแล้วยิงภาพกลับลงมาครับ ไปที่ดอนสวรรค์ ดวงอาทิตย์จะขึ้นเป็นเส้นตรงระหว่างดอนสวรรค์นารายณ์เจงเวง และปราสาทภูเพกแล้วในตอนเย็นถ้าท่านเอาเรือเนี่ยไปจอด ซึ่งผมทำหลายครั้งแล้วมีภาพถ่ายยืนยันหมดครับ ผมยิงมุมกล้องกลับมา ที่จากเกาะดอนสวรรค์ดวงอาทิตย์หย่อนตัวลงที่ยอดปราสาทภูเพกครับ เห็นไหมก็แสดงว่าสุริยวิถีในวันนั้นเนี่ยเป็นเส้นตรงจริงเหมือนกับที่สินแสท่านพูดไว้ ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อ แล้วก็ท่านต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองครับว่าโดยใช้หลัก GPS คราวนี้ถ้าท่านเป็นคนรุ่นใหม่ ท่านไม่ถนัดเรื่องความเชื่อ แต่ท่านจะถนัดเรื่องของ GPS ท่านสามารถเอา GPS ไปจับที่ปราสาทภูเพกได้ค่าหนึ่ง มาจับที่ปราสาทนารายณ์เจงเวง และไปที่เกาะดอนสวรรค์ GPS จะพลอตออกมาเป็นเส้นตรงครับ ห่างกันที่จุดขี้เล็บรสนิยม4ตำแหน่งเท่านั้นเอง ฉะนั้นโดยหลักคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยถ้าห่างกันแค่ขี้เล็บของทศนิยม4ตำแหน่ง ก็คืออนุมานได้ว่าเป็นเส้นตรงเดียวกัน เห็นไหมครับว่านี่คือเรื่องของความเชื่อ สามารถพิสูจน์ได้โดยหลักวิทยาศาสตร์อ่ะคราวนี้มาข้อที่2ครับ ปราสาทภูเพกเป็นจุดเช็คอินที่อย่างดีเลย เป็นการท้าทายท่านที่จะทำแบบอะไรครับAdventure Tourism หรือเขาเรียกว่าอะไรครับ การผจญภัยที่จะต้องใช้อุปกรณ์ GPS ผมกับอาจารย์วรวิทย์เนี่ยได้พิสูจน์แล้วครับ โดยให้อาจารย์มอเกษตรเอ่ยชื่อก็ได้ครับ เพราะว่าทำด้วยกันคืออาจารย์อุ๋ย อาจารย์อุ๋ยนั้นเป็นอาจารย์ของมอเกษตรสอนวิชาภาษาอังกฤษการท่องเที่ยวนะทดสอบอย่างนี้ครับ ผมกับท่านอาจารย์วรวิทย์เนี่ยได้ไปวาง GPS ไว้ 10 จุด ในปราสาทลูกในจุดที่มีซากฟอสซิล ในเนินดินลึกลับต่างๆเนี่ยวางไว้เต็มหมดแล้ว เสร็จแล้วเอา GPS เหล่านั้นเนี่ยดาวน์โหลดให้อาจารย์อุ๋ย แล้วให้อาจารย์อุ๋ยเดินหาจุดเหล่านั้นด้วยตนเอง โดยพวกผมเนี่ยไม่บอกเลย เรารู้ว่าไปทางไหน แต่เราไม่พูดเราเดินตาม ถ้าอาจารย์อุ๋ยพาหลง เราก็จะหลงตาม ดูที่ครับว่าการใช้การท่องเที่ยวที่เรียกว่า Adventure Tourism เนี่ยใช้ดาวเทียมโยงกับตำแหน่ง GPS ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะ work ไหม ปรากฏว่า work ครับ อาจารย์อุ๋ยสามารถนำเราเข้าไปสู่เนินดินลึกลับได้ ภายในเวลาไม่เกินชั่วโมง แล้วก็เราจัดครั้งที่2อีกครับ พาไปจุด หาฟอสซิลไดโนเสาร์ อาจารย์อุ๋ยก็นำเราไปได้แม่แต่กว่าจะถึงเนี่ยเกือบตายเพราะอะไรครับเพราะ GPS เนี่ย เขาไม่สนทางอ้อมคือเขาตัดตรงคราวนี้พอตัดตรงเนี่ยต้องไปไต่หน้าผาครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเดินให้สะดวกเนี่ยต้องเลาะที่ เขาเรียกอะไรตรงลาดของภูเขาคือไม่ต้องขึ้นหน้าผาแต่ว่า GPS เนี่ยเขาไม่เข้าใจ สังเกตไหมครับว่าท่านใช้ GPS เนี่ยบางทีเขาพาท่านไปลงเถียงนา <laughs> ไปลงทุ่งนาก็มีคือ GPS เนี่ยเขาตัดตรงอาจารย์อุ๋ยเลยพาผมเนี่ยกับทีมงานเดินตัดตรงครับปีนหน้าผาเกือบตายแต่ในที่สุดก็เข้าถึงแหล่งที่เป็นเป้าหมายได้เห็นไหมครับว่านี่คือประการที่2เขาเรียกว่าประโยชน์ของการท่องเที่ยวในเชิงเขาเรียกผจญภัยแบบ ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ คราวนี้ผมก็มีนายไอเดียกับอาจารย์วรวิทย์ครับว่าวันนั้นที่ไปผจญภัยแบบเนี้ยอาจารย์วรวิทย์เอาน้ำชาอูหลงร้อนๆเนี่ยไปเสิร์ฟ ในป่าเลยผมก็มีความคิดว่าถ้าเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้ครับ ผมจะวอไปหาโดรนครับเราจะมีทีมงานเนี่ยให้โดรนเนี่ยเอาพิซซ่าร้อนๆเอาน้ำชาร้อนๆมาหย่อนให้เลยครับแล้วก็พอกินเสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บไอ้กล่องที่เป็นสิ่งเหลือใช้เนี่ยให้โดรนเอากลับไปทิ้งถังขยะได้เห็นไหมครับว่าการท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ย ถ้าเราจัดเนี่ยเราสามารถเอาเรื่องของประวัติศาสตร์โบราณคดีความเชื่อมาผสมผสานกับเทคโนโลยียุคดิจิตอล เหมาะกับคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าแล้วคนรุ่นเก่าก็ไปด้วยนะวันนั้นที่ไปครั้งที่สองเนี่ยเอาใบกระท่อมไปเคี้ยวด้วยครับ เป็นคนรุ่นคุณพ่อคุณแม่มาจากอำเภอบางโคนครับโอ้โหเดินอายุ70กว่าแล้วนะเคี้ยวใบกระท่อมไปเดินไป ก็สนุกสนานเห็นไหมครับว่าการทำ Adventure Tourism ปราสาทภูเพ็กนั้นมีประโยชน์แน่นอนคราวนี้ประการที่3ครับในเรื่องของการศึกษา ท่านทราบไหมครับว่าปราสาทภูเพ็กเนี่ย เหมือนกับฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในก้อนหินครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดได้อย่างนั้น ผมต้องใช้โปรแกรมคณิตศาสตร์ฐาน 60 ถอดรหัส ที่เขาฝังไว้ในก้อนหินออกมาคำนวณมุมเอียงของโลกได้ครับ ถ้าท่านไปที่ปราสาทภูเพ็กท่านจะเห็นว่ามีรอยขีดอยู่ที่ผนังแล้วก็รอยขีดอยู่ที่พื้น ผมไปจับมุมดวงอาทิตย์โดยใช้อุปกรณ์50 บาทมีทอนก็คือทำนาฬิกาแดด กับไม้โปรเฟกเตอร์ราคา15 บาทนะรวมแล้วลงทุนไม่เกิน50 บาท เอาไปทาบกับรอยที่ขอมเขาทำไว้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นอีกเลยนะ แล้วก็ mark จุดเงาของดวงอาทิตย์ณเวลาเขาเรียกว่าเที่ยงสุริยะ เอาไปเข้าสมการครับออกมาเป็นแกนเอียงของโลกที่ 23.5 องศาโดยประมาณได้เห็นไหมครับว่าปราสาทภูเพ็กนั้นสามารถทำหน้าที่เป็นฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์ทางดาราศาสตร์ได้ ยังไม่หมดครับ เมื่อปี 2555 ผม standby อยู่ที่ปราสาทภูเพ็กในวันที่ 21 มีนาคมเป็นวันวสันตวิสุวัตแล้วก็ทีมงานของคุณหมอศิริโรจน์เอ่ยนามได้ครับเพราะเป็นทีมงานเดียวกันอาจารย์วรวิทย์คุณหมอศิริโรจน์กับคณะ มีคุณลุงบุปผาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านภูเพ็กไปด้วยครับไป standby อยู่ที่ปราสาทบายน กัมพูชา เสร็จแล้วก็ผมออกแบบเอานาฬิกาแดดให้ไปด้วยให้ไปจับมุมดวงอาทิตย์ตรงนั้น ส่งข้อมูลมาผมเข้าสมการออกเป็นเส้นระวงโลกได้ครับเห็นไหมครับว่าปราสาทภูเพ็กนั้นเป็นอุปกรณ์ในการคำนวณเส้นระวงโลกก็ได้ในการคำนวณเส้นรุ้งก็ได้ คำนวณ แกนเอียงของโลกก็ได้แล้วนอกจากนั้นเนี่ย พอเกิดจันทรุปราคาหรือสุริยปราคาสามารถเอาข้อมูลพื้นฐาน เส้นระวงโลกที่คำนวณจากปราสาทภูเพ็กกับปราสาทบายนเนี่ยมาเข้าเป็นสมการที่2และ3สามารถคำนวณระยะทางจากโลกไปดวงจันทร์สามารถคำนวณระยะทางจากโลกไปดวงอาทิตย์ได้และขณะเดียวกันครับ ถ้าเอานาฬิกาแดดไปตั้งที่ปราสาทภูเพ็ก สามารถคำนวณ ความเร็วอัตราความเร็วโลกหมุนรอบตัวเองออกมา เท่ากับ1ชั่วโมงเนี่ย โลกหมุนไปกี่ไมล์ก็เป็นค้นพบครับว่าใน1ชั่วโมงนั้นโลกหมุนด้วยความเร็วสูงถ้าพูดตัวเลขแล้วท่านอาจจะตกใจ โลกหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็ว เร็วกว่าเครื่องบินเจ็ตเร็วกว่าเครื่องบินรบปัจจุบันนี้ ด้วยความเร็ว 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเครื่องบินจัมโบ้เจ็ตยังบินได้เพียง 800-900 ชั่วโมงเครื่องบิน F5 ยังบินได้เพียงอะไรครับพันกว่ากิโลเมตรยังไม่ถึง 1,600 กิโลเมตรโลกเราหมุนเร็วเราสามารถพิสูจน์ด้วยปราสาทภูเพ็กครับเห็นไหมครับว่าปราสาทภูเพ็กนั้นเปรียบเสมือนฮาร์ดดิสก์คอมพิวเตอร์ที่ทำด้วยหินถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเดี๋ยวไวรัสก็กิน ถ้าเป็นอะไรแผ่นซีดีเป็นแผ่น คอมพิวเตอร์เนี่ย ไม่กี่ปีไวรัสก็กินเลือนลางแต่นี่ปราสาทภูเพ็กยืนมาพันกว่าปีเป็นพันปีแล้วครับ ฮาร์ดดิสก์ของเขายังเหมือนเดิมทุกประการเห็นไหมครับว่าปราสาทภูเพ็กไม่ธรรมดาเป็นปราสาทที่มีอะไรลึกลับซับซ้อนอีกเยอะครับ
จะลงห้วยขึ้นเขาเข้าป่า เลาะไปตามหาหมู่บ้านวัฒนธรรม มีของดีอยู่ที่ตรงไหน อาหารถูกใจ จะไปชวนชิม ประวัติศาสตร์โบราณคดี วิถีชีวิตไทยเราทั้งสิ้น ท้าวไซ จะสอสาแว ท้าวไซ จะสอสาแว ต้มยำทำแกงมาให้ท่านกิน